มารที่มารบกวนขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้น่ะมีตัวตนจริงหรือไม่ แล้วก็มีมีรูปมีนามหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่กิเลสทั่วไปครับ ถ้ามารมีจริงเป็นตัวตนจริงเนี่ยทำไมมารไม่ถูก ลงโทษด้วยการลงนรกอะครับ
อ๋อลงอยู่แล้วนะอ่าแต่รอเวลามันตายกันนั่นน่ะคือมารในพุทธศาสนามีหลายความหมาย มารคืออกุศลในจิต มารแปลว่าความตายมารคือเทวดากลุ่มหนึ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะซึ่งพระเจ้าจะบัญญัติเนี่ยให้กลุ่มนี้เรียกมารมารที่เป็นเทวดาลบกับพวกเทวดาด้วยกันได้ ดังนั้นจึงมีอสูรลบกับเทวดาพวกนี้ เก่งพอกันก็คือเทวดากลุ่มเดียวกันนะแต่กลุ่มหนึ่งมิจฉาทิฏฐิกลุ่มหนึ่งสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ ดังนั้นเวลาเจอคำว่ามารต้องดูในบริบทในพระสูตรนั้นว่าพูดเกี่ยวกับอะไร อย่างพระเจ้าตรัสว่าพระองค์รู้ที่ที่มารไปไม่ถึง อย่างเนี้ยลักษณะนี้คือมารคือความตาย นะพระองค์เป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้วัตตะวิวัตตะนะมฤตยูที่ที่เป็นที่อยู่ของมารอย่างเนี้ย ภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ที่ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมารเห็นนะมารในที่นี้คือความตาย คือพระองค์ฉลาดต่อที่ที่มีความตาย ฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารคือความตาย เป็นผู้ฉลาดต่อวิวัตวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูก็คือความตายเหมือนกัน และคำของพระเจ้าเนี่ยต้องฟังต้องเชื่อ พระองค์บอกเลยว่าชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน เห็นนะ และพระองค์บอกเนี่ย ทั้งโลกนี้โลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงคือความตายไปไม่ถึงนั่นเองที่ที่มฤตยูคือความตายไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายอมตะธรรมนั่นเองตถาคตได้เปิดโล่งไปแล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตได้ปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วภิกษุทั้งหลายเธอจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิดโยคะในที่นี้แปลว่าเครื่องร้อยลัดโยคะยังมีอีกนัยยะหนึ่งแปลว่าการกระทำอย่างเป็นระบบในกรณีนี้แปลว่าเครื่องร้อยลัด นั้นพระเจ้ายืนยันความเป็นสัพพัญญูของพระองค์รู้ที่ที่ไม่ตายและรู้ที่ที่ตาย
มีคนสองประเภทนะครับ ก็คือเป็นคนที่ทำสมาธิ กับไม่ทำสมาธิอะครับ จะมีผลต่อภพภูมิหรือไม่ถ้าเขาทั้งคู่เนี่ย เป็นคนดีมีคุณธรรม แล้วก็มีศีลนะครับ
คนดีมีคุณธรรมมีศีล
ครับ
แล้วยังไง
ทำสมาธิกับไม่ทำสมาธิครับ
ทำสมาธิกับไม่ทำสมาธิอ๋อ ถ้าแค่มีศีลอย่างเดียวเนี่ยโยมยังไปอบายได้ มีปริพาชกคนหนึ่ง เข้ามาหาผู้เจ้าเขาบอกว่าเขาไปเห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปนรก ผู้เจ้าก็เฉยไม่ตอบ เขาบอกเขาเห็นคนผิดศีลแล้วไปขึ้นสวรรค์ผู้เจ้าก็ไม่ตอบอีก ปริพาชกก็เดินหลีกไป พระนนท์นั่งอยู่ข้างๆก็ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้าบอกพอรับฟังได้ นะแต่ผู้เจ้าไม่ตอบกับปริพาชก ตอบกับพระนนท์ พระนนท์ก็สงสัยต่อเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นมารักษาศีลห้าทำไมไปตกนรกอ่ะ น่างงไหมแล้วคำสอนผู้เจ้าขัดกันไหม อ่าโยมต้องไปอ่านพระสูตรนี้โอ้โหเราจะดูคำพูดพระเจ้าแยบคายมาก ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าเนี่ยไปสวรรค์ ผู้เจ้ายอมรับด้วยแต่ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าทุกคนไปสวรรค์พระองค์บอกพระองค์ไม่ยอมรับด้วยมันไม่ใช่ทุกคน ดังนั้นปริพาชกมันไปเอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาพูดเนี่ยผู้เจ้าจะสนใจไหมผู้เจ้าไม่เอา ถ้าขืนบอกว่ารักษาศีลห้าไปนรกเอาไอ้เศษนี้มาซึ่งมันมีน้อยมากมาพูดเอาแล้วจะรักษาศีลห้าไปทำอะไรเดี๋ยวคำพูดผู้เจ้าจะขัดแย้งกัน นั้นผู้เจ้าจะเลือกพูดในสิ่งที่ควรพูด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการหลุดพ้น นะเพราะการหลุดพ้นมันต้องรักษาศีลห้าอ่ามันต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้ ไม่งั้นคนจะสับสนในด้านธรรมะไง นั้นจึงมาตอบกับพระอานนท์ซึ่งพระอานนท์มีการทรงจำดี จำไม่พลาดพระสูตรนี้ยากยากพอสมควรโยมต้องนั่งอ่านแล้วค่อยๆโยงตรรกะดีๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเห็นว่าโอ้โหพระเจ้าพูดได้ยังไงมันซับซ้อนมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วการพูดพระเจ้าครั้งเดียวพูดครั้งเดียวปุ๊บอากาลิโกใช้ไปได้และโยมลองไปโยงตรรกะมันจะรับกันหมดเลย เชื่อมโยงกันทุกอย่างเป็นอย่างนี้ นั้นคนที่รักษาศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปอบายได้ น้ำหนักการฟังธรรมการประพฤติธรรมมีมากกว่า พุทธเจ้าจึงบอกว่าเธอรักษาศีลร้อยครั้งสู้นั่งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ อานิสงส์มากกว่าเยอะ การฟังธรรมเหมือนกันมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลอีก ฟังธรรมครั้งเดียวสามารถบรรลุธรรมในขณะที่นั่งในอาสนะฟังธรรมได้ เพราะนั้นตรงนี้ให้เราทราบไว้น้ำหนักพุทธเจ้าแบ่งไว้หมดแล้ว การให้ทานไล่ตั้งแต่ให้ทานกับเดรัจฉานขึ้นมากับปุถุชนผู้ทุศีลปุถุชนผู้มีศีลปุถุชนผู้ปราศจากกามปุถุชนที่เป็นอริยะอริยะสูงขึ้นสูงขึ้น มาถึงการสร้างกุฏิวิหารขยับขึ้นมาการรักษาศีลขยับขึ้นมาการทำสมาธิ ตรัสไว้ในสมัยที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ พระองค์เรียงลำดับไว้หมดเลยอานิสงส์อะไรมากน้อยอย่างนี้ เนี่ยเราจะได้เลือกได้
ด้านหน้ามีกล่องครับรับบริจาคปัจจัยพระอาจารย์แต่พระอาจารย์รับเงินไม่ได้ครับจะต้องทำยังไงครับ
รับเจตนาเงินทองเนี่ยให้กับไวยาวัจกรผู้ทำกิจแทนสงฆ์ ซึ่งบัญญัติไว้ในนิสกีปจิตตีข้อที่สิบพระราชาส่งทูตมา ชื่อคำว่าไวยาวัจกรเนี่ยมาจากพระสูตรนี้นั่นเอง แปลว่าผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ พระราชาส่งทูตมาบอกอาทูตเอาเงินก้อนนี้นะไปทำจีวรให้กับภิกษุ แต่ปรากฏว่าพอทูตเนี่ยมาถึงภิกษุทูตดันเอาเงินให้ภิกษุไม่ไปทำจีวรมาให้ ภิกษุก็ปฏิเสธว่าพวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยการ นี่อย่างนี้ ดังนั้นภิกษุต้องปฏิเสธการรับเงินโดยตรงเห็นนะอ่า นี่ภิกษุต้องการจีวรไหมถ้าต้องการจีวรพึงแสดงชนผู้ทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกษุทั้งหลาย ทูตโยมต้องมาถามอาตมาว่าเออจะให้ใครเป็นไวยาวัจกรอาตมาสามารถชี้ได้ ชี้บุคคลทำการในอารามซึ่งไม่ระบุว่าเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกาแต่ถ้าไม่ใช่ชนทำการในอารามต้องชี้เฉพาะอุบาสกเท่านั้น เกิดไม่มีคนวัดติดตามมาเลยอาตมาก็ต้องเลือกละโยมผู้ชายที่รักษาศีลห้านะ ลงไปอีกว่าอุบาสกในพุทธศาสนาคืออะไร ผู้ที่มีศีลห้าหรืออุโบสถแปดประการนี่คือคุณธรรมที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกาเห็นนะ มีนิยามบอกหมดว่าอุบาสกคืออะไรอุบาสิกาคืออะไร อย่างเราเคยไป รักษาศีลแปดกันใช่ไหมอ่า ตัวศีลแปดเนี่ยจริงๆพระเจ้าเรียกอุโบสถแปดประการ โยมรักษาอุโบสถแปดประการทานกี่มื้อ สองมื้อใช่ไหม จริงๆแล้วอุโบสถแปดประการต้องทานมื้อเดียว ในบาลีใช้คำว่าเอกภัตติโกมีภัตหนเดียวงดจะงดเว้นในราตรีและวิกาลวิกาลในกลางวันและราตรีตลอดราตรีนะฉันไม่ได้ ดังนั้นในศีลข้อนี้เขาไปเอาศีลของสามเณรมาซึ่งสามเณรเนี่ยจะงดฉันในเวลาวิกาลแต่ไม่ได้บัญญัติเรื่องราตรี เพราะว่าสามเณรยังเด็กแต่ผู้เจ้าไม่ได้อนุญาตให้ฉันแต่ถ้าต้องฉันในราตรีก็ไม่มีปรับความผิดในกรณีของสามเณรแต่ส่วนอุบาสกอุบาสิกาโตแล้วนะต้องฉันมื้อเดียวงดทั้งวิกาลในกลางวันและในราตรีด้วยนะอ่าเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยรายละเอียดพวกนี้มีเยอะรับเงินทองก็เหมือนกันชี้ไวยาวัจกรได้อ่ะข้อต่อไป
พระตถาคตตรัสเกี่ยวกับธาตุอันเป็นมูลเหตุแห่งนามรูปไว้อย่างไรครับ ขอท่านพระอาจารย์โปรดขยายความครับ
นามรูปเนี่ยมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ในปฏิจจสุบาทสุดแค่วิญญาณกับนามรูปอิงอาศัยกัน พุทธเจ้าบอกเลยว่าครองแห่งการเรียกก็ดีครองแห่งการบัญญัติก็ดี เรื่องที่จะต้องพูดจาก็ดีนะเรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญาก็ดีมีเพราะวิญญาณกับนามรูปเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีมีแค่นี้ เพราะนั้น ถ้าถามว่านามรูปเกิดจากอะไรอีกพุทธเจ้าจะตอบว่าธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น มันมีของมันอยู่แล้วอย่าไปสนใจอะไร ให้มาเรียนรู้และออกจากระบบธรรมชาตินี้เท่านั้น อ่า
ข้อต่อไปนะครับ พิธีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามเจดีย์ต่างๆเนี่ยถือเป็นพิธีในพุทธวจนะหรือไม่ แล้วก็
ไม่มี
การบูชาเนี่ยถือเป็นการบูชาอย่างสูงสุดหรือไม่
อ่า อ๋อไม่มีไม่ใช่บูชาพระธาตุเป็นการบูชาอย่างสูงสุดไปดูการเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดคืออะไรประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นี่เป็นการเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดแล้วสุดยอดแล้วนี่ตรงนี้เข้าใจไหม ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นพระเจ้าไม่เคยบัญญัติเรื่องพระธาตุสีสันวรรณะเป็นอย่างไรนี่คิดกันเองทั้งนั้นนะปรุงแต่งเองใช่ไหม นั้นสาวบัญญัติไปสิใครเป็นคนบัญญัตินะพระธาตุมีสีสันวรรณะอย่างนี้ไม่เคยมีเลย อ่า นั้นเนี่ยทุกอย่างเราต้องไปศึกษาพุทธวจนะเหมือนการนั่งท่องคำบริกรรมอีกเหมือนกันโยมนั่งสมาธิหลายคนอาจใช้คำบริกรรมแต่ผู้เจ้า ไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมทั้งชีวิต นั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อันหนึ่งที่โอ้โหพระนั่งบริกรรมกันเต็มเลยแต่ไม่มีการสอนในพุทธวจนะนะ นั้นคำว่าบริกรรมเนี่ยโยมอาจจะไปเจอใน ถ้าโยมสแกนคำว่าบริกรรมเนี่ยจะไปเจอใน สมาธิระดับอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจายนะ เดี๋ยวโยมจะบอกนี่ไงถ้าอาจารย์มีคำว่าบริกรรมด้วยไหนว่าอาจารย์บอกว่าไม่มีเวลาเจอคำ นั้นในภาษาไทยช่วยเช็คกลับไปในบาลีอีกทีในบาลีไม่มีนะภาษาไทยแปลเกินนะอ่านี่มีมีแบบนี้เยอะด้วยนะอ่าเนี่ยต้องละเอียดนิดหนึ่ง
ผู้ที่แยกพุทธศาสนาออกเป็นหลายนิกายเนี่ยถือเป็นการทำสังฆเภทหรือไม่ครับ
เออเป็นความไม่รู้ของเขาอะนะ สังฆเภทไม่ใช่เกิดง่ายๆผู้ทำเนี่ย เป็นใคร เพราะนั้นจะมีอย่างแต่ก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีผ่านมาที่มีข่าวหนังสือพิมพ์บอกฆราวาสคนเนี้ยทำสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกกัน ฆราวาสทำสังฆเภทไม่ได้ อุบาลีเคยถามผู้เจ้าแล้ว สงฆ์แตกกันเนี่ยมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ สงฆ์หนึ่งหนึ่งแตกกันไหมไม่ใช่สองหนึ่งไม่ใช่สองสองไม่ใช่สามสองไม่ใช่สามสามไม่ใช่สี่สามไม่ใช่สี่สี่ไม่ใช่สี่สี่มีกรรมการอีกหนึ่งสงฆ์แตกกันทันทีอ่าต้องมีอีกหนึ่งเป็นผู้ตัดสินว่าอ่ะท่านสองกลุ่มจับสลากกันนี้สิเอาความเห็นไหนแล้วสองความเห็นนี้แยกกันนี่เรียกว่าสังฆเภท ต้องสี่สี่มีกรรมการหนึ่งนะอ่าถึงจะเรียกว่าสังฆเภท และอุบาสกอุบาสิกา ฆราวาสทำสังฆเภทไม่ได้ในตรงนี้ ผู้ทำสงฆ์ให้แตกกันได้นั้นมีแต่สงฆ์ในสมานสังวาสเดียวกันเท่านั้นที่จะทำสงฆ์ให้แตกกันได้นอกนั้นทำไม่ได้ อุบาสิกาก็ทำไม่ได้แต่พยายามเพื่อจะทำได้ <laughs> นี่นี่เป็นประเด็นของอุบาสิกานะอ่า ส่วนอุบาสกก็ทำไม่ได้สามเณรทำไม่ได้สามเณรีทำไม่ได้สิกขมานาทำไม่ได้ ภิกษุณีทำไม่ได้แต่พยายามเพื่อจะทำได้ อ่า เป็นประเด็นแปลกๆสองอันนิดหนึ่ง
หากเราจะไหว้เทวดาในลักษณะผู้มีบุญคุณเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนครูที่ให้ ที่มีพระคุณที่ทำให้เราได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าได้หรือไม่ ไม่ใช่การไหว้เพื่อขอวิงวอนหรือเป็นที่พึ่งทางใจอะครับ
เทวดามาสอนธรรมะอะไรเรา ธรรมะก็ มนุษย์ทรงจำกันมาเข้าใจไหมเพราะนั้น การบูชาเทวดาบูชายังไงผู้เจ้าตรัสไว้แล้ว ศรัทธาใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศรัทธานั้นเราก็มี บูชาธรรมะที่ทำให้คนไปเป็นเทวดา ความเพียรใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาความเพียรนั้นเราก็มี ศีลใดที่ทำให้เขาไปเป็นเทวดาศีลนั้นเราก็มี นี่โยมต้องไปดูพระสูตรนี้นี่บูชาเทวดาบูชาอย่างนี้ธรรมะที่ทำให้คนไปเป็นเทวดา มนุษย์อยากไปเป็นเทวดาแต่เทวดาตายแล้วอยากเป็นอะไร เป็นมนุษย์โอ้โหให้พรให้ศีลให้พรเนี่ยขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มนุษย์ดีกว่าเทวดาอย่างไรสามอย่าง มีความกล้าหาญเป็นผู้มีสติมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่ยอดเยี่ยม นี่คือมุมดีของมนุษย์มุมดีของเทวดาคืออะไรอายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์แค่นั้นเอง ต่างคนต่างมีดีของกันและกันไม่ใช่เห็นเทวดาแล้วโอ้โหตื่นเต้นต้องไปอ้อนวอน ไม่ใช่คนละเรื่อง เสมอกันเสมอกันด้วยความเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย แก่เจ็บตายทั้งสิ้น ความเสมอกันแค่นี้เพราะนั้นอย่าไปตื่นเต้นเรื่องเทวดาแก่เจ็บตายเหมือนกัน